นี่ เติมนี่ครบแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก๊งสามจู วันนี้เสนอตอนภารกิจอาหารกลางวัน เดี๋ยวไปลองดูกันว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างที่เราจะทำเบื้องต้นเนี่ยเราคิดไว้ว่าเราอ่ะไม่อยากให้บัตเจตอ่ะต่อมื้อเนี่ยเกินหัวละ30 บาท ก็ตีว่ามื้อเนี้ยเราจะต้องใช้เงินเนี่ยไม่เกิน150 บาทเดี๋ยวลองดูว่าจะทำได้ไหม ไปดูเมนูแรกกันก่อนเลย นี่ตอนนี้เราก็หุงข้าวไว้แล้ว1หม้อแล้วก็เมนูแรกของเรา back to basic ง่ายๆ ไข่ต้มนะครับเมนูแรกเลย ไปเมนูแรกเดี๋ยวเอา ต้มไข่กัน อ่ะ ต้มให้เดือดก่อนใส่เกลือไปด้วยจะได้ต้มง่ายๆไม่ต้มง่ายๆใส่เกลือไปด้วยเวลาปอกเปลือกอ่ะมันจะได้ปอกง่ายๆแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วค่อยเอาไข่ลงต้มเพราะว่า ต้มไปก่อนตอนนี้นะ กว่าน้ำจะเดือดนะไข่เราแตกหมดพอดีไข่พร้อมอยู่ตรงนี้ละ5ฟอง5ฟองนะครับ สำหรับเมนูต่อไปก็คือเรามีผักกาดขาวเหลืออยู่ในตู้เย็นอันนี้เมื่อวานเราซื้อมาหัวหนึ่งมาทำต้มจืดทำชาบูแล้วมันเหลืออยู่ประมาณนี้ ก็เราซื้อมาตอนนั้นหัวละ25 บาท25 บาทเนี่ยเหลือประมาณขนาดนี้แล้วก็ตีต้นทุนนะให้เต็มที่แล้ว15 บาท มาเราต้องหั่นก่อนแล้วก็อันนี้หมูหมักนุ่มเราทำเอง เนี่ยเราทำเองแต่ถ้าเกิดซื้อนะเราว่าตัวเนี้ยต้นทุนอะอยู่ประมาณ25 บาทได้เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ประมาณ2ขีดหมูสันนอกโลนึงตอนนี้อยู่ประมาณ150 บาทซื้อปีกเลยนะ150 บาทเฮ้ย150 บาทซื้อปีกเลยนะก็ขีดละ15 บาท2ขีดก็30เราตีให้หมูเนี่ย30 บาทเลย30 บาท ก็เดี๋ยวมาหั่นกันก่อน หั่นให้เป็นชิ้นเพื่อไปผัดได้ง่ายๆแล้วก็อันนี้กระเทียมจีน เราซื้อมา10 บาทแต่เนี้ยเราแบ่งมาเพื่อจะเอาไว้ทำ ผัดตัวผักกาดขาวผัดผักกาดขาวหมูนุ่มนี่เมนูต่อไปของเราอันนี้เราแบ่งมาก่อนแล้วก็ที่เหลือเราจะเอาไว้เก็บไว้ทำอีกเมนูหนึ่งของผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวมารอดูว่าอีกเมนูหนึ่งคืออะไรอันนี้แล้วก็เอากระเทียมมาก่อน บี้ให้แบน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยนี่บี้แบนเลย
<laughs>
<laughs> แฟนคลับ
ให้ขอเวลาปอกไข่ดู
<laughs> บี้แบน
ให้ขอเวลา
บี้ให้แบนก่อน
รอ
อันนี้เก็บกระเทียมไว้เอาไว้ไปตอนที่ไปผัด
ใช่
แนะนำทีมงานนะเห็นทีมงานไหม อันนี้นะครับอันนี้จูใหญ่ จูใหญ่ อันนี้จูเล็ก จูเล็กกับจูใหญ่ จูจิ๋ว <laughs> จูจิ๋ว ส่วนเรา จูจัมโบ้ <laughs> จูจัมโบ้นะครับมา จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ มาหั่นผักก่อน นี่เอาหมูมาหั่นก่อนให้เป็นชิ้นเล็กๆนี่หมูนุ่มเรามีคลิปที่เคยทำตัวหมูหมักนุ่มไว้แล้วนะหมูสันนอกหมักนุ่มอ่ะไปลองหาดูกันนะ คลิปที่เราสอนวิธีทำหมูหมักนุ่มที่เอาไว้ทำกินเองที่บ้านนี่เราทำแล้วก็เราแบ่งไว้นะกินได้หลายมื้อเลยดูดิ ชิ้นหมูนี่ดูนี่เห็นไหมหมูสันนอกหมักนุ่ม หมักไปแล้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆกัน เอาหมูใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเตรียมไปผัด นี่น้ำเดือดละเราก็ค่อยเอาไข่ใส่ไป ใส่ตอนที่เดือดนั่นแหละโอ้ วุบ มันจะได้ไม่แตกแล้วก็เดี๋ยวต้มไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วเอาสุกๆหน่อยเพราะว่าเด็กน้อยกินก็5 นาที10 นาทีก็ค่อยมา ปรับไฟหน่อยเดือดเกินแล้วเดี๋ยวมันจะแตก จะเละไปทีนี้ไปผัดเมนูแรกกันก่อน ผัดหมูนุ่มผักกาดขาวไม่ใช่ผัดผักกาดขาวหมูนุ่มกินข้าวยังสันติ กินข้าวเย็นหรือยังโอ้งั้นมากินบ้านช้า ใส่น้ำมันไปก่อน ชี้หอมๆกระเทียมมาลงได้เลย ไม่ต้องรอน้ำมันเดือดมันจะไหม้ พอละพอเหลืองๆหอมๆแล้วเอาหมูเราไปผัดก่อน หมูเราไปผัดให้หมูเดี๋ยวเอาหมูลงไปผัดก่อน เดี๋ยวผัดหมูให้สุกก่อนแล้วก็ค่อยใส่ผัก เห็นปะ หมูเราหมักเป็นหมูนุ่มมาแล้วอ่ะมันจะแบบเวลามันจะสุกมันจะมีหอมๆมีกลิ่นไม่ไหม้หน่อยๆนี่หมูเราเริ่มสุกแล้วก็ ใส่ผักลงไปเลย กลับนิดหน่อยก่อน กันกระทะไหม้ แล้วทีนี้ก็ปรุงรสชาติ ซอสหอยนางรม1 2พอ รสดีช้อนหนึ่งภูเขาทอง ช้อนเดียว เดี๋ยวเค็ม แล้วก็น้ำเชื่อม1 ช้อนเดี๋ยวหวานไป ตึ๊บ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 ช้อนครึ่งอีกนิดนึง อ่ะ พอพัด อ่ะ ได้ละเมนูแรก นี่เมนูแรก ไป นี่ เสร็จแล้วหนึ่งอัน ผัดผักกาดขาวหมูนุ่มแล้วก็ไข่ที่เราต้มไว้เนี่ยได้แล้ว จะเอาไปปอกก่อน นี่ไข่ นี่นะปอกง่ายเลยรูดรูดปืดรูดปืด ว้าวนี่เราใส่เกลือไปตอนต้มสบาย รูดปืด นี่รูดปืดเลยจ้า เทคนิคตอนต้มก็คือใส่เกลือลงไปนั่นแหละจะทำให้ปอกง่าย ไม่ติด นี่ นี่ไวไหม ก็นี่ไข่ต้มมารอแล้วอันที่สอง แล้วก็อันนี้เพื่อสุข อนามัยที่ดีครบ5 หมู่ นี่เราไปซื้อมาจากร้านผลไม้ ถุงนี้เขาขายมา20 บาท นี่ไว้ใส่ กินหลังข้าว20 บาทแล้วก็เมนูต่อไปของเราสำหรับผู้ใหญ่ตะดึง กะเพราหมูยอ นี่หมูยอเนี่ยเราไปซื้อมา20 บาทแท่งนี้20 บาทแล้วก็อันเนี้ย พริก10 บาทกระเทียมก็คืออันเมื่อกี้เราไปผัดผักกาดขาวมาก็คือ10 บาทแล้วกะเพราอีก5 บาท นี่ ปะเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันก่อนไปทำผัดกะเพรากัน ไปเดี๋ยวเราไปผัดกันกะเพราหมูยอ ไปผัดก่อนเลย ให้หอม ให้กลิ่นมันเริ่มออกให้กลิ่นมันเริ่มได้ฉุนๆ พอกลิ่นมันเริ่มได้ฉุนๆก็ กลับเล็กน้อย กันมันไหม้ติดกระทะ ก็ปรุงรส รสดี ซอสหอยนางรม 1 2ซอสภูเขาทอง สองสุดท้ายด้วย น้ำเชื่อม เสร็จพัด สามสุดท้ายด้วยกะเพรา ดับไฟเลยแล้วก็ค่อยคลุกดับไฟแล้วก็ค่อยคลุก มันได้ความร้อนพอละ ฉุน กะเพรามันจะได้ไม่ซีดมาก เสร็จ นี่ ไปเสร็จแล้วเมนูกลางวัน เติมนี่ ครบแล้ว เมนูอาหารกลางวันเรา ไข่ต้ม กระเพราหมูยอ ผัดผักกาดขาวหมูนุ่ม แล้วก็แตงโม มาสรุป budget สำหรับอาหารมื้อนี้เรานะว่าจะอยู่ใน budget ที่เราตั้งไว้หรือเปล่าเอาจานแรกก่อนนะเนี่ย ผัดผักกาดขาวหมูนุ่มหมูนุ่มเนี่ยเราคิดไว้ที่30 บาทผักกาดขาวเนี่ยเราคิด10 บาทเพราะว่าเราใช้แค่ส่วนเดียวเองให้เครื่องปรุงเลย10 บาทเป็น50 บาทนี่แล้วก็มาเป็นนี่ กะเพราหมูยอกะเพราหมูยอเนี่ยเราซื้อหมูยอมา20 บาทซื้อพริกมา10 บาทซื้อกระเทียมอีก10 บาทกะเพรามา5 บาทไอ้นี่แตงโมเราซื้อมา20 บาทชิ้นนี้ตอนเนี้ยทั้งหมด115 บาทแล้วก็นี่ไข่ เนี่ยเราซื้อมาเป็นแผงใหญ่แผงใหญ่มันตกฟองละประมาณ3 บาท 50 ตังค์4 บาทเราตี4 บาทเลย4 บาท5 ฟองก็4 5 20ก็บวกอีก20 บาททั้งหมดตอนนี้ก็คือ135 บาทก็เหลืออีก15 บาทใน budget 15 บาทเนี่ยเราก็ให้เป็นค่าข้าวกับค่าผัดเครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆสำหรับภารกิจวันนี้ งบ150 บาททำเป็นเมนูอาหารกลางวันของแก๊งสามจู ได้นี่เลย ไปพร้อมกินกันยัง
พอแล้ว
ถ้าชอบใจคอนเทนต์ของเราฝากด้วยนะ please ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรไปรอดูกันเลยวันนี้ขอตัวไปกินก่อนไปแล้วบ๊ายบาย